สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับตักกี้ที่เต็นท์รถโอออโต้คาร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ เป็นรถมือสองค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเชฟนะคะ Chevrolet.AEVIO ค่ะ รถปี สองพันสิบ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กเลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนอกสนใจ อยากได้รถคันนี้เป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หก นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราซูมเข้ามาดูด้านในหน่อยค่ะ เต็นท์ของเราค่ะตั้งอยู่ที่ปากซอย สิบสาม ลำลูกกาทางเข้าหมู่บ้านลินทองนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้คันนี้สามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในนะคะสำหรับภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะระบบเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี นะคะ ขนาด ห้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระยะไมล์กันดีกว่าค่ะ อ่า ระยะไมล์นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลค่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Chevrolet.AEVIO ค่ะ รถปี สองพันสิบ นะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ส่วนเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนะคะ จะเป็นดีเป็นเบนซินค่ะ แล้วก็ แอล พี จี ค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารมาให้พร้อมจัดไฟแนนซ์ได้เลยไม่ต้องจองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเรทผ่อนอยู่ที่เดือนละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนอกสนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคะ สามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ